สวัสดีครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับกับ channel NUENG ZEED ครับหลังจากคลิปที่แล้วนะครับ มันก็จะเหลือ น้ำยาอยู่นะครับ ผมก็เลยจะมาทดลองพ่นกับ มะม่วงนะครับ ว่ามันจะเป็นผลยังไงครับเพราะว่า ตอนนี้มันก็มีลูกแบบว่าติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมก็จะใช้สูตรที่ผมพ่นกับโกโก้ครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูก็ คลิปที่แล้วนะครับก็อย่าลืมไปดูคลิปที่แล้วด้วยนะครับ จะได้เข้าใจว่าผมผสมยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะพ่น ทดลองแค่ต้นนี้ต้นเดียวนะครับ แล้วก็อีกอาทิตย์หนึ่งเราค่อยมาดูนะครับ เดี๋ยวผมพ่นเลย โอเคครับผมก็พ่นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็มาดูใกล้ๆนะครับนี่ นี่ครับ สังเกตนะครับว่าทำไมอันนี้มีติดติดแค่ลูกเดียว แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นช่อดำหมดแล้วนะครับ ไอ้พวกนี้น่าน่าน่าจะไม่ติดแล้วครับแต่ถ้าหลังจากที่ผมพ่นไป ครั้งนี้แล้วก็อาทิตย์หนึ่งถ้าพวกนี้มันติดก็ แล้วก็ ตรงนี้มันติดก็ผมก็ถือว่ามันใช้ได้นะ เพราะว่า ไอ้ตรงข้างบนนี้คือมันไม่ติดแล้วคุณ มันมันออกแค่ไม่กี่ลูกเองแต่ถ้าผมหลังจากผมพ่นแล้วไอ้ช่อนี้มันติดนะ ช่อนี้ยังใหม่อยู่ดูครับ มันยังมีลูกเยอะๆเลยแต่ถ้า หลังจากที่ผมพ่นไปแล้วช่อนี้ติดนะครับแสดงว่า สูตรนี้ได้ผลนะครับ สำหรับใครที่ ชอบแบบนี้ก็อย่าลืมติดตามผมด้วยนะแล้วก็ติดตามช่อนี้ด้วยหนึ่งอาทิตย์เราจะมาลุ้นกันว่า มันจะติดหรือเปล่านะครับนี่ โอเค สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับอย่าลืมไปกดตา อย่าลืมไปกดนะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ